นี่ครับติดแล้วนะครับ แต่พอเราเบิ้ลนะครับเห็นไหม บิดจำ บิดจำปอกครับ เร่งได้แค่นี้เลยครับ ตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้ลูกค้าบอก เร่งไม่ขึ้นนะครับ เหมือนรถไม่มีแรงนะ บิดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไม่ออกยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผมแต่เท่าที่ผมลองเช็คดูคร่าวๆนะครับก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ครับติดแล้วนะครับ แต่พอเราเบิ้ลนะครับเห็นไหม บิดจำ บิดจำปอกครับ เร่งได้แค่นี้เลยครับ ทั้งที่ผมบิดสุดแล้วนะ ได้แค่นี้ครับ แต่พอเราจะทำการขับขี่ครับไม่สามารถขับขี่ได้เลยครับเพราะว่ามันเร่งไม่ขึ้นเนาะ บิดไม่ออกเลยนะครับ อ่าสำหรับสาเหตุนี้นะครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนตัวหัวเทียนมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาล้างคาบูมาแล้วนะครับผมนะ ก็ โดยส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะไม่ใช่เกี่ยวกับตัวคาบู ไม่น่าจะเกี่ยวกับหัวเทียนแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมสงสัยไปที่น่าจะเป็นที่ ตัว โซ่ราวลิ้นนะครับ mark เคลื่อนนะครับคิดว่านะครับเดี๋ยวเราลองไปเช็คดูครับ เขาบอกว่าเขาทำหมดแล้วนะครับเปลี่ยนคาบูเออล้างคาบูเปลี่ยนหัวเทียนนะเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนอะไรทำหมดแล้วไม่หายนะครับก็เลยเอามาที่ร้านผมก็เลย สงสัยว่าน่าจะเป็นที่ตัว mark เคลื่อนนะครับเหมือนคัน ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ลงไปนะครับอ่า อ่านี่นะครับผมก็ทำการถอดออกมาดูแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมว่า ตัวโซ่ราวลิ้นนะครับเห็นไหมหย่อน หย่อนเกินมากนะครับ อ่าเหมือนอ่าร้อยยี่สิบห้าคันที่แล้วนะครับเห็นไหมนี่ โยกโยกได้เลยนะครับนี่ สามารถขยับได้เลย นี่ครับหย่อนมากครับมันเลยทำให้ตัว mark เคลื่อนนะครับเห็นไหมว่าตอนนี้ ตัวจุดจุด mark ของ เฟืองโซ่ราวลิ้นด้านหน้า กับตัว mark นี่นะครับที่เขาตั้งไว้ อยู่เยื้องกันเลยนะครับนี่ครับไม่ตรงกันเลยนะครับ แต่ก็ยังถือว่ามันดีนะครับมันยังสตาร์ทติดได้นะครับนี่แต่มันเบิ้ลไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้มาดูตรงนี้ครับนี่ mark ตัว T นะครับ เห็นไหม นี่ครับ mark ตัว T ตรงนะครับ mark ตัว T ตรงแล้ว แต่พอมาดูตรงเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับตัวนี้ เยื้องเลยนะครับไม่ตรงเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะไม่ได้ปรับตั้งให้เพื่อนดูใหม่นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้วก็ทำการตั้งตัว mark ใหม่เลย เดี๋ยวพอผมทำการตั้ง mark เสร็จเดี๋ยวมาดูกันครับหลังจากที่เราทำการตั้งเสร็จแล้วมันจะหายไหมสามารถบิดเร่ง เอ่อได้ไหมเดี๋ยวมาดูครับผมก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ มาดูบ้างว่าอะไรเสียบ้างนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรเสียบ้าง ตัวโซ่ราวลิ้นนะครับ ยืดนะครับ ยืดยืดหมดแล้วนะครับ และตัวนี้ก็ เอ่อตัวตรงตึงโซ่ราวลิ้นนะครับ ตัวนี้ก็พังไปแล้วนะครับนี่เห็นไหม อ่าเขาไม่สามารถล็อกดันได้อยู่นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าดันพอเราจะกดเข้าแบบนี้มันจะกดไม่ลงนะครับ ตัวนี้เขาจะดันให้โซ่ราวลิ้นตึงไว้ตลอดนะครับ แต่ตรงนี้นี่นะครับ ตึงไม่อยู่แล้วนะครับนี่แค่ผมเอานิ้วกดมันก็สามารถกดได้แล้ว มันก็จะทำให้ถ้าเกิดว่าเรายังใส่ตัวนี้เข้าไปอยู่ ก็จะทำให้ตัวโซ่ราวลิ้นนะครับ เกิดอาการข้าม mark ได้อีกนะครับ เพราะว่าตัวโซ่ราวลิ้นเวลา ทำงานนะครับ เวลาเครื่องทำงาน เครื่องยนต์ทำงานตัวโซ่ราวลิ้นก็จะเด้งตลอดนะครับ มันจะทำให้ตัวโซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับ แต่ถ้า ของที่ใหม่ๆนะครับนี่นะครับ ก็จะทำการ กดไม่เข้านะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ดูได้นะครับ ออกแรงกดมากครับ จนมือสั่นแล้วนะครับ นี่ไม่เข้านะครับ แต่ตัวนี้กดเข้าแบบสบายบือเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ อ่า นี่คือ ผลที่มันเสียนะครับ แล้วทำไมมันถึงเร่งไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้ เอ่อ mark เรามันไม่ตรงนะครับ แต่ตอนนี้ตอนนี้นี่นะครับ ดูครับตอนนี้ mark ตรงเรียบร้อยนะครับ mark เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ ตรงกับ ตัวที่เขาขีด mark ไว้ให้แล้วนะครับนี่ตรงกันแล้วนะครับ แล้วมาดูที่ตัว mark จานไฟบ้างนะครับ นี่นะครับ mark จานไฟตอนนี้ก็ ตรงเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตรงเรียบร้อยนะครับ mark ตัว T นะครับ mark จานไฟก็ ตรงเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการประกอบตัวตั้งโซ่หรือตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับ ลงไปแล้วก็ประกอบอะไรไปเสร็จ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูครับ ทีนี้ว่ามันจะหายไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดู mark ตั้งวาล์วอะไรเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูกันครับทีนี้ อ่าติดแล้วครับติดง่ายมากครับคันนี้สำหรับผมผมคิดว่าติดง่ายมากเดี๋ยวลองเบิ้ลดูครับทีนี้ ก็เบิ้ลดีอยู่ที่นะครับ ก็ดีกว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่เราก็พอรู้สาเหตุแล้วนะครับ ว่าทำไมมันเร่งเหมือนเร่งไม่สุดนะครับ เมื่อกี้นี้ผม ลองสตาร์ทดู ปรากฏว่า ไปดูไปดูมานะครับ มันอยู่ที่ตัวคาบูนะครับ เพราะว่าลูกค้าได้ทำการล้างคาบูมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่พอผมลองมาดูที่ตัว ตัวเปิดโช้คนะครับเห็นไหม รู้สึกว่ามันจะแตกแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับเห็นไหม มันมีรอยแตกแล้วนะครับในด้านใน ผมก็เลยทำการใช้มือดันกดลงมานะครับ พอผมกด ผมสตาร์ทอยู่นะครับเครื่องแล้วก็ทำการกดลงไปปั๊บ ปรากฏว่าเครื่องเร่งขึ้นมาทันทีนะครับผมก็ว่าอยู่ทำไมมันรู้สึกเหมือน เครื่องมันจะสตาร์ทติดยากนะครับปกติแล้วคันนี้มันติดง่ายมากนะครับ พอผมทำการกดลงมาแล้วปุ๊บแล้วก็สตาร์ทดูใหม่โอ้โหปรากฏว่าคันเร่งค้างเลยนะครับ ก็เลยมาดูปรากฏว่าที่มันเร่งไม่ขึ้นเพราะว่า อ่า หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเสร็จแล้วครับมันยังเร่งไม่สุดนะครับ มันอยู่ที่ตัว โช้คนี่แหละครับเพราะว่าลูกค้าทำการเปิดโช้คค้างไว้นะครับผม
แล้วผมก็เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูใหม่นะครับ หลังจากที่เราทำการ ปิดเอ่อปิดตัวโช้คเปิดโช้คไว้แล้ว ปิดแหละ อ่าเลยนะครับ ทีนี้ก็เดินเบานิ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้มันเดินเบาไม่ได้เลยนะครับเห็นไหม ก็ทีนี้เดี๋ยวลองเบิ้ลดูใหม่ อ่าเบิ้ลได้สุดกว่าเดิมนะครับ แล้วรถก็มีควันแล้วแต่มันก็ยังเดินเบาได้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูใหม่ครับผม อ่าโอเคนะครับ ติดง่ายนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ติดสตาร์ทติดยากแล้วก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ ก็ ลองเอาคลิปนี้ไปดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมาเลซิ่งนะครับ